ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ใครชอบซีรีส์แนวย้อนเวลา แอดขอแนะนำเรื่องนี้เลย ย้อนเวลาเปลี่ยนชะตารัก Shining for One Thing ฉายในปี 2022 ต้นสังกัดคือ iQIYI แนวโรแมนติกแฟนตาซีย้อนเวลา นำแสดงโดยจางเจียหนิง ชีฉู่เชียว ซีรีส์มี 24 ตอน สามารถรับชมได้ทาง iQIYI มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของหลินเป่ยซิง รับบทโดยจางเจียหนิง เธอเป็นหญิงสาววัย 28 ปี นิสัยตรงไปตรงมาจิตใจดี รักเพื่อนรักครอบครัว แต่ชีวิตเธอก็พังทลายลงไม่เป็นท่า ไหนจะเรื่องงาน แถมยังถูกแฟนหนุ่มสมัยเรียนอย่างจันอี้ บอกเลิกและขอยกเลิกการแต่งงานไปคบกับเพื่อนสนิทของเธอ แต่แล้วโชคชะตาก็นำพาให้เธอย้อนเวลาไปไปมามาได้ โดยโทรศัพท์เก่าๆเครื่องหนึ่ง เธอย้อนเวลาไปในปี 2010 ตอนนั้นเธออายุ 18 ปี เธอหวังจะแก้ไขอดีตเพื่อให้ชีวิตในปัจจุบันดีขึ้น ซึ่งการย้อนเวลาครั้งนี้เธอได้เจอกับจางว่านเซิน รับบทโดยชีชูเชียว นักเรียนหนุ่มขี้อายอ่อนโยนใจดีเรียนเก่งตัวท็อปของโรงเรียน แต่ในโลกปัจจุบันพ่อหนุ่มคนนี้ตายไปแล้วค่ะ แต่ในช่วงเวลาอดีตจางว่านเซินคนนี้ล่ะค่ะที่คอยช่วยเหลือนางเอกแบบเงียบๆ คอยช่วยมาตลอดโดยที่นางเอกไม่รู้เลย ซีรีส์จะค่อยๆเผยให้เรารู้ค่ะว่าพระเอกทำอะไรเพื่อนางเอกไปบ้าง ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมีช่วงเวลาดีๆที่น่าจดจำมากมาย เราต้องไปตามลุ้นกันค่ะว่านางเอกจะแก้ไขอดีตได้ไหม และจะช่วยพระเอกจากอุบัติเหตุได้หรือเปล่า แล้วความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรต้องไปตามลุ้นกันค่ะ ต้องบอกว่า feel เรื่องดีมาก ดูแล้วอบอุ่นหัวใจที่สุด นักแสดงก็แสดงได้ดีมาก อบอุ่นมากจริงๆ งานภาพสวย เพลงประกอบก็เพราะทุกเพลง ตอนจบจบแบบปลายเปิด มีความรู้สึกหน่วงๆ ถ้าไม่อยากปวดตับปวดไตก็คิดเข้าข้างตัวเองเลยค่ะว่ามัน happy ending ความรู้สึกจะได้ไม่ดิ่งค่ะ พระนางเคมีดีงาม ใครชอบพระเอก look คนดี มีความรักเดียวใจเดียวให้นางเอกมาตลอด ดูเถอะค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ยิ่งเฉลยปมเรื่องแล้วย้อนกลับมาดูวนอีกรอบเนี่ยจะยิ่งเข้าใจความรู้สึกพระเอกเข้าไปอีกค่ะ ควรค่าแก่การหามาดูนะคะเรื่องนี้ เอาละค่ะ ใครชอบพล็อตแนวนี้ก็ลองไปติดตามนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ